สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับค็อกเทลที่ได้รับความนิยมครับ Paloma ครับ เป็นค็อกเทลอันดับที่ สิบสาม ครับ จาก ยี่สิบ Classic Cocktail ปี สองพันยี่สิบสาม ครับ อันดับแรกครับ เอาแก้ว highball ฮะ มารินมะนาวกับเกลือปากแก้วเลยนะครับ อ่ะ Pink Grapefruit Syrup ครับ อันนี้ใส่ไปเลยครับ สี่สิบห้ามิลลิลิตร เราจะทำเป็นเหมือนแบบ เอ่อ Pink Grapefruit Soda อะไรอย่างนี้นะฮะ แล้วก็มะนาวครับ สามชิ้นนะฮะ ทำการบดกับตัวไซรัป Pink Grapefruit ได้เลยนะครับ ตัวนี้ขอบอกตรงๆเลยครับ อร่อยมาก อ่า ก็จะหอมครับ เป็นเกรปฟรุตนะครับ เตกิล่าครับ สี่สิบห้ามิลลิลิตร ครับ ตัวนี้ทำง่ายครับ ง่ายมากๆ ลองคนชิมดูครับ แต่บอกก่อน อร่อยมาก ผมชอบนะครับ เติมน้ำแข็ง อ่ะ on top โซดาให้เต็มแก้วเลยครับ นี่ใช้ช้อนครับ ควัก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  อ่า กินอีกทีนึงนะครับ คราวนี้ก็ตกแต่งครับ ง่ายๆครับ ก็จะเป็นมะนาวกับโรสแมรี่ครับ มา อ่า เดี๋ยวผมจะใส่ดอกไม้นิดหน่อย นะ สวยงามสีชมพูนะครับ อ่า enjoy ครับ Paloma เดี๋ยวผมจะชิมก่อนนะครับ ดูก่อน มา อร่อยจริงครับ ลองทำตามดูกันได้นะครับ ขอบคุณครับ